สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมก็พี่แบงค์เนาะจากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุน ก็เดี๋ยว นี่ก็รบกวนประชาสัมพันธ์เนาะก็ โปรเจกต์ที่ผมทำกับน้องพีทเนาะในรอบนี้เนาะก็ สำหรับคนที่เปิดพอร์ต XM เนาะก็คือเราจะมีแผนการเทรดเนาะแล้วก็เป็นคลิปแผนการเทรดแล้วก็ ให้ทั้งผมจะทำแผนของทองคำให้เนาะแล้วก็น้องพีทก็ จะทำแผนของ Bitcoin ให้ก็ใครที่ สนใจอยากจะอยู่มาเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะในช่องทางของเราก็สามารถที่จะ เปิดพอร์ต XM ก็คือถ้าเข้ามาในเพจ ในช่องตามผมลงทุน ก็จะมีอัปเดตให้เนาะว่าใครที่เปิดบัญชีกับทาง Exness ของพีทหรือ XM ของผมเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อผมเพื่อ ดึงเข้ากลุ่ม ในการวางแผนการเทรดเนาะ ก็แผนจะเป็นแผนที่ทำเสร็จปุ๊บผมก็ส่งเข้าไปในกลุ่มเลยเนาะก็อาจจะไม่เรียว ก็คือ real time นั่นแหละแต่ว่า คนที่ไม่ได้เปิดพอร์ตเนาะผมก็จะอัปเดตลงไปใน YouTube เนาะแต่ว่า ใน YouTube เนี่ยจะเป็นแผนที่ไม่ real time เนาะก็คือจะมีการ delay ไปชั่วโมง2ชั่วโมงเนาะก็ใครที่อยากได้แผน real time ก็สามารถที่จะ เปิดพอร์ตกับ ทางช่องเนาะก็ ของผมก็คือใครที่อยากจะเปิดพอร์ตก็คือเข้ามาในลิงก์ของ ในเพจก็ได้หรือทางช่องก็ดีก็คือเข้ามากดตรงนี้เลยเนาะ เปิดปุ๊บแล้วก็เข้ามาในนี้ปึ้งหรือติดต่อมาทางช่องทางไลน์ของผมก็ได้คนที่ยังไม่มีพอร์ตเนาะก็คือกรอกข้อมูลตรงนี้ได้เลยเนาะเป็นการลงทะเบียนจริงบัญชีจริงก็คือ ใส่ข้อมูลตามนี้ไปได้เลย ชื่อเนาะนามสกุลพวกนี้ อีเมลข้อมูลการซื้อขายแล้วแต่แพลตฟอร์มที่เราจะใช้เนาะถ้าใครชอบ MT5 ก็อาจจะมีสินค้าหลายๆอย่างเนาะก็จะมี Bitcoin ให้เทรดด้วยส่วนใครที่เทรด MT4 ก็เหมือนกันเนาะแต่ว่าอาจจะสินค้าอาจจะน้อยกว่าเนาะแล้วก็เลือกประเภทบัญชีเนาะส่วนตัวผมใช้ Standard ไม่มี Swap เนาะก็แล้วแต่พี่ๆแล้วกันแล้วก็กดยืนยันแล้วก็ ส่งเอกสารเข้าไปส่วนคนที่ มีพอร์ตอยู่แล้วแล้วก็อยากจะเปิดเพิ่มเนาะก็คือเปิดบัญชีเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยก็จะมี ตรงนี้เนาะมันจะมีเป็น IB ของผมเนาะ1129948เนาะ ตรงนี้แล้วก็เปิดแล้วก็ เพื่อที่จะให้บัญชี Active เนาะก็คือฝากเงินเข้าบัญชีเนาะแล้วก็ติดต่อมาทางผมก็ ทางผมก็ติดต่อทาง LINE นี้ได้เลยเนาะ BAEWANG ตรงนี้เนาะ เข้าทางเพจก็ได้หรือติดต่อโทรสอบถามตรงนี้ก็ได้เนาะเป็นเบอร์ของอาจารย์พีทเนาะ ก็ เดี๋ยวไปดูแผนการเทรดเนาะที่เราได้ทำไว้ เมื่อวันนี้เนาะว่าแนวทางในการเทรดเป็นยังไงบ้างเนาะ สุดทางเรียบร้อย สุดทางเรียบร้อยเพราะฉะนั้นไอการเล่นกับ cycle ตรงนี้เนี่ยอาจจะย่อเพื่ออะไรฮะย่อปักเพื่ออะไรเอ่ยเพื่อขึ้นต่อเนาะ ใน time frame 1 ชั่วโมงให้วางแผนอย่างนี้ ปึ๊บเอานี้ออกก่อน เห็นไหมราคาขึ้นมาถึง โซนตรงนี้ แล้วก็ชุดตรงนี้ชุดตรงนี้ชุดตรงนี้ ยังมีเป้าที่ยังไม่โดนทำลายก็คือเป้าที่ ยังรออยู่เนาะก็มีอยู่ตรงนี้ประมาณ 1862โดยประมาณเพราะฉะนั้นถ้าหลุดตรงนี้ยังไงก็ต้องยอมก่อนเนาะนี่หลุด1972เฮ้ยยังไงก็ต้องยอมนะเพราะว่าเดี๋ยวยังไงแม่งมาแน่ตรงนี้1862ยังไงตรงนี้มันมาหาแน่เนาะเพราะฉะนั้นใครจะเล่นหน้า buy ก็คือเฮ้ย1872หลุดตรงนี้ก็คือเฮ้ย follow ลงมาเลยนะ แล้วก็เพื่อทำมา target เป้าลงที่1862โดยประมาณ เพราะฉะนั้นไปดูแผนณตอนนี้แผนณตอนนี้คือเห็นอะไรฮะเห็นการย่อตัวลงมาแล้วก็เล่นอะไรฮะเล่น oversold พอดีใน time frame H1 อันนั้นถ้าการย่อลงมาตรงนี้ย่อลงมาแล้วก็เฮ้ยมันเป็นการย่อยก low นะถ้าย่อลงมายก low แล้วก็มีแท่งเทียนกลับตัวแถวๆโซนตรงนี้เฮ้ยมันขึ้นได้ต่อเลย อันนั้นจุดประเมิน risk reward นะตอนนี้คือเฮ้ยอาจจะต้องใช้ time frame 30 นาทีในการมองเนาะอาจจะต้องใช้ 30 นาทีในการมอง 30 นาทีเห็นเลยไหมฮะนี่ชุดฟอร์มนี้ในการลงมาชุดนี้ยังไม่มีการฟอร์มกรอบขาลงเลย ไปดู 15 นาทีมีไหม15 นาทีก็ไม่มีแต่ที่เห็น อยู่เนาะก็จะมีเป้าของ bearish divergence ของตรงนี้ 15 นาที นี่เห็นไหมเห็นไหมฟึดฟึดฟึดตบหลุด low ปั้งตรงนี้ confirm ขาลง เล่นอะไรฮะ PP ปั้งแล้วก็ดีดสู้ไม่ผ่าน high ปึ๊กแล้วก็ลงเลยเพราะฉะนั้นณชุดตรงนี้เองถ้าเรามองว่าให้การดีดขึ้นมาตรงนี้มันเป็น cycle ใหม่อะลองเช็คก้อนนี้ก่อน ปึ๊กปึ๊กเพื่อวัดอะไรฮะวัดเป้าขาขึ้น แล้วก็ลองเช็ค cycle ตรงนี้ปึ๊กปึ๊กตรงนี้มันถึง target พอดีเนาะแถวๆ1916ตามไอเดียที่เคยทำแผนไว้ให้ดูเนาะเมื่อวันศุกร์เนาะก็คือตรงนี้ ปึ๊ก ปึ๊ก เห็นไหม1916โดยประมาณ1916โดยประมาณ แล้วก็เป้าตรงนี้ 1917โดยประมาณ 1917 1915 1917โดยประมาณ แล้วก็โอเคประมาณนี้เพราะฉะนั้น ในการเล่นชุดนี้ในการเล่นชุดนี้หนึ่งเราเล่นด้วยเป้าของอะไรฮะ divergence ตรงนี้ เล่นมาถึงตรงไหนฮะเล่นมาถึงตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็มีการดีดสู้เฮ้ยระวังว่าไอ้ตรงนี้จะเป็นการดีดสู้เพื่ออะไรฮะเพื่อลงต่อเนาะแล้วก็จะทำให้ขึ้นมาเล่นใน time frame 30 นาทีแล้วก็อาจจะขึ้นมาเล่นโซน POC แถวๆตรงนี้เนาะเป้าเด้งก็น่าจะอยู่แถวๆสัก1908โดยประมาณเนาะ1908โดยประมาณคิดว่าน่าจะขึ้นมาเด้งแถวๆโซนตรงนี้แหละ วันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นสำหรับวันพรุ่งนี้แผนการเทรดเนาะก็ ลองวางโซนไว้อย่างนี้แล้วกัน1สุดทางของเป้า divergence ตรงนี้ประมาณ 1891 แล้วก็ลองมองหาโซน point of control ณชุดข้างล่างตรงนี้ก้อนนี้ ชุดนี้น่าจะมัดรวมกันเนาะเป้า ชุดที่เป็น point of control ที่มี volume หนาๆอยู่โซนตรงนี้เนาะ อยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะ1885ซึ่งโซนตรงนี้ยังไม่ได้ใช้เนาะ ยังไม่ได้ใช้เพราะนั้นเป้าลงลองมองตรงนี้ไว้1885โดยประมาณปึ๊กนี่ ทำเป็นสีแดงปึ๊ก แล้วก็ลอง drop ไปดูใน time frame ที่มันฟอร์มกรอบได้ดูสิ10 นาทีเนาะโอ้โหไม่ค่อยได้ใช้เนาะ10 นาทีจริงๆ แต่เห็นชัดเจนเลยเนาะว่าอะไรฮะมันมีชุดที่มันฟอร์มกรอบได้ของ10 นาทีก็คือตรงนี้ฟึดเห็นไหม ปึ๊กปึ๊กปึ๊กปั้งเห็นไหมเพราะฉะนั้นในมองถ้าหากมองจากตรงนี้เฮ้ยถ้ามันลงมาเป็นอะไรฮะเป็น A แล้วก็ A B C D E เป็น triangle ตรงนี้เป็น B จบตรงนี้ไอการลงตรงนี้คือลงเป็นขา C เอ้ย ถ้ามันเล่นทรงนี้จริงๆแสดงว่าปึ๊กเรียบร้อยแล้วเนาะก็คือจบ cycle จบ cycle ตรงนี้แหละพร้อมที่จะดีดตัวขึ้นมาต่อ ดีดตัวขึ้นมาก่อนขึ้นมาต่ออาจจะขึ้นมาเป็นขา x อย่างนี้ก็ได้แล้วก็ลงมาเป็น A B C อะไรประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะงั้นเราต้องวัดเป้า projection ของ A B C ชุดนี้ก่อนว่าให้ถ้ามันเป็น six ถ้ามันเล่นเป็นการลงเป็น zigzag ชุดนี้ ปึ๊กอย่างน้อยต้องเล่น 100% อ้าวแม่งพอดีเป๊ะเลยเนาะ แม่งพอดีเป๊ะเลย1894เพราะนั้นเป้าลงถัดไปจะอยู่ที่ประมาณ1883เนาะแต่ว่าการเด้งชุดนี้คืออย่างน้อยต้องเด้งไม่ผ่านเท่าไหร่ฮะ1911ต้องเด้งไม่ผ่าน1911เพราะนั้นแผนการเทรดสำหรับวันพรุ่งนี้ก็มองแถวๆเมื่อกี้ที่บอกไว้ก็คือประมาณ190 1908ใช่ไหม1908 ตรงนี้ ทำเป็นสีเขียวเนาะ1908 เดี๋ยววัด retest ทั้งหมดนี้ก่อน แนวย่ออีกชุดหนึ่งก็คือประมาณ 1890 1890 188 1886 แล้วกัน ประมาณนี้ 1890 1886 เพราะฉะนั้นให้วางโซนอย่างนี้แล้วกันเนาะให้วางโซนอย่างนี้แล้วกัน โซนที่เราจะเล่นหน้า buy ก็คือรอแถวๆโซนตรงนี้ เพราะนั้นโซนนี้มันมีนัยยะเนาะก็ประมาณ 1886 ถึง 1889 1886 ถึง 1889 แต่ว่าในการเล่นชุดนี้คือเฮ้ยถ้ามันหลุด low ตรงนี้นะหรือมองหลุด low ตรงนี้ก็ได้ เลิกนะ เลิกทันทีเลยเลิกทันทีเลยคือตรงนี้ 1879 เอาไม่ต้อง 1879 หรอกเอาแค่นี้พอ 1881 หลุด 1881 นี่โหมีโอกาสที่มันจะย่อลึกไปหา 1872 ได้เลยเนาะ ประมาณนี้ขอใช้เป็นสี ดำอ่ะประมาณนี้18 ก็คือแนว buy ก็คือจะเล่นโซนตรงนี้ 1886 ถึง 1889 อ่ะแล้วก็โซน sell เราอาจจะต้องเล่นโซนตรงนี้แหละประมาณใกล้ๆ1906 ถึง 1908อ่ะเราจะเล่นโซน sell กันแต่ว่าในก่อนก็คือถ้าเห็นแท่งเทียนกลับตัวใน H1 ตรงนี้เนาะเฮ้ยยังไงก็ตามขึ้นไปก่อนเนาะแล้วก็ค่อยมามองหน้า sell อีกทีหนึ่งแถวๆโซน 1906 1908 แล้วก็ยังไงก็แล้วแต่เบรก 1911 ตรงนี้เฮ้ยเลิกก่อนเลยนะเลิกก่อนเลยเพราะว่ามีโอกาสที่มันจะกลับตัวสูงใน time frame อะไรฮะ time frame day เนาะ